มีใครมากันบนไหมนาคอสอยู่ล่างมูลาดอยู่กลางอ้าวกูดันแล้วตีอันตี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 ต่อตีต่อเรียบร้อย double kill โอ้โหช็อตนี้นาคอสเฮ้ยทำไมนาคอสเจ็บนาคอสเจ็บเฉยแล้วมูลาดมากูตันกูตันต่อตีตีตีแล้วดันโอ้โหเพื่อนอ้าวมีชีวิตหนึ่งมีชีวิตหนึ่งกูไปละ กูไปละเพื่อนมาช่วยทันแล้วเพื่อนเพื่อนอย่าตายเพื่อนโอ้โหนาคอสมันได้ทุบซิบหายเลยทุกคนดูความแรงไม่เป็นไรมี2ชีวิตอยู่เอ้ยมูลาดมูลาดกูมาปั๊บเรียบร้อยซีเพ นักเก็บตกบอกเลยกูดันไปกดฟิกตีอันตีตึ๊บสวยงามจัดจัด อะไรครับ ก็ทุบซะเลยเอ้าอันตีตีตีเอ้าได้1ครับแล้วกูพุ่งมาตรงนี้แล้วก็ฟิกนั่นแน่ เอาคีฟก่อนเลย ตึ๊บเฮ้ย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 อะไรอะไรอะไรเอากูฟิกตีอันติปุ๊บปุ๊บ รักเพื่อนเอาว่ะแล้วเพื่อนเราอ้าวดึงมาได้ดึงซิปมาได้ช็อตนี้ตัน1ที ขอ ฟิกตีเลยอ้าวฟิกตีเลยอะไรตูเลนตูเลน แล้วช็อตนี้นาคอส นาคอสตันตีตีตีเรียบร้อยครับผม
ร้านเติมเกมราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ปลอดภัยไว้ใจได้ ต้องที่นี่เลย Stella Gold Plus พร้อมให้บริการแล้วไม่ว่าจะเป็นเกมสุดฮิตอย่าง ROV Free Fire PUBG Mobile หรือเกมใหม่อย่าง TFT และ Black Clover Mobile สแกน QR Code ได้เลย Stella Gold Plus จดทะเบียนตามกฎหมายไม่มี refund เติมครบจบในที่เดียว
สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chincplay ตานี้ก็เจอกับมูลาด offlane แล้วก็เวลาเจอกับมูลาด offlane อย่าไปโยกหน้าให้เขาเห็นก่อนเพราะว่าจะโดนเขา skill 1ต่อได้เจ็บนะทุกคน2ทีเนี่ยระวังระวังอ้าวอ้าวอ้าวมั่วมั่วมั่วจากนี้ก็ใส่เลยครับเขาไม่มี skill ไม่มี skill เราได้เปรียบชัวร์บอกเลยเอามาดิมาดิ เกือบหมดหลอดเกือบตายกลับมาดิอ้าวเขากลับมาเอา เวลนะครับแต่ก็ไม่ทัน เรา2แล้ว ยังไงพุ่งมาเปล่า แล้วเดี๋ยวเรา เข้าไปเลยเข้าไปหาถึงที่ขอทุบหน่อยไม่ได้ แล้ว ตีไวมา ออกตีไวมาก็เลยวิ่งตามไม่ทัน นั่นแหละพุ่งมาดันไปเลยตี เจ็บเจ็บ ไอตัวนี้เขาไม่ยอมพุ่งต่อเรา อย่างนี้ก็คือแบบว่าง่ายดิ ง่ายเลย easy เลยและดักทุกคน จุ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 ช็อตนี้ มาเปล่ามาเปล่านะ พุ่ง ทุบโอ้โหทุบไม่โดนเฮ้ยมันพุ่ง2ทีเลย มันเก็บพุ่งไปพุ่ง2ทีเฉย โจมตีอะไรเพื่อนไม่ต้องมาก็ได้นะพูดถึงอะมูลามันไปกลางแล้ว คือไปเล่นบนเลยก็ได้นะครับ บนเป็นแวนไงจะได้แบบกดยาวๆ ข้างล่างชิวๆ แล้วก็เหมือนกับเขาจะมาแย่ง dark กันเหรอเพื่อน ทำไมไม่ไปเอามังกร เพื่อน โอ้โห ช่วยไม่ได้แล้วเนี่ย ช่วยไม่ได้เนี่ย มากันเพียบ ทุบไปดิ ดันปื๊บอันน่าเกือบแล้ว คืออย่าไม่โดนเยอะว่ะ แย่งเลือดเราด้วย แย่งเลือดหลังป้อมเราด้วย คือไม่ยอมไปเอามังกรอ่ะ เอามังกรคือจบแล้ว อะไรครับ ก็ทุบซะเลย อ้าว นั่นตี ตี ตี อ้าว ได้หนึ่งครับ แล้วกูพุ่งมาตรงนี้ แล้วก็ฟิกนั่นแน่ เฮ้ย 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 โอเค ยังอยู่ ยังอยู่ ยังบ่ตาย ว้าวกลับเลย มีตูเลนนะครับ มีตูเลน เดี๋ยวมันมาติใส่เรา ตูเลนเลือดเหลือน้อย อ้าว แล้วยุ้ยมัน skill ใส่ตูเลนได้ อ้าว สวย ดึงได้ แวนมาถึงนี่เลยเหรอ ได้ kill วะ ได้ kill ด้วย สวยงาม แวนลงมาเยอะนะเนี่ย แล้วเดี๋ยว ถ้าเกิดแปลมังกรนี่คือจบแล้วทุกคน ง่ายเลยนะฮะ ตาเนี้ย ฮีโร่แบบต้นเกมดีกว่า น่าจะไปเอามังกร เพื่อนเอา dark อีกแล้วเพื่อน เพื่อนไปอะไรกับ dark หรือเปล่า เอ้า กูดักนะ อุ๊ย ไม่ทัน โดน Dark Slayer stun สุดท้ายก็อดนะฮะ อดมังกร ได้ dark มาแทน จริงๆ มังกรดีกว่าเยอะเลย ต้นเกมอ่ะ ได้ damage อะไร ทุบ ทุบมา ดันกลับไป อะไรจะ ulti ช้าไปนิดนึงนะฮะ จริงๆมันยากแหละ ช็อตอย่างเงี้ย ต้องแบบมี skill อื่นนะ skill 2 skill 1 ดีครับ ได้มาแล้ว creep เล็ก นะ แล้วเขาก็ได้มังกร คราวนี้มันก็จะตอดแรง เพื่อนพลาดที่มาเล่นด้านล่างนะ <laughs> เราคิดว่าแบบว่าเราไม่ไหวกับมูราเหรอ ยังไงกีบม่วง ปึ๊บ ให้มูรามันมาครับ มาเปล่า อันแน่ มันตอดเหรอ ตอดเหรอ กูดันกลับไปปั๊บ นั่นแน่ นั่นแน่ โอ้โห ต่อไปครึ่งหลอดว่ะ มันก็แรงอยู่ ถือว่าแรงอยู่ แต่ว่า โอ้โห มาว่ะ ทุกคน เราดักได้ไหมเนี่ย นาคอสจะมาด้วยไหม ปึ๊บ รอครับ อุ้ย แล้วตูเลนตาย โอเค แล้วมูราดช็อตนี้ทุบไปหนึ่งที นั่นแน่ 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 อะไร ใจเย็น ใจเย็นน้อง ต้องรีบกลับไปกันป้อมนะ 4 นาทีแล้ว เดี๋ยวป้อมแตก ไอ้นาคอส อือหือ อือหือ มาดิ มาดิ เก่งก็เข้ามา เก่งจริงก็เข้ามากันดิ <laughs> เก่งจริงก็เข้ามากันดิ มี2ชีวิตในป้อมอ่ะ ยังไง อันเน่มันสับมั่วมันสับมั่วว่ะมันสับมั่วว่ะช็อตนี้ โอเคได้ครับได้มูลาดมาแล้ว แต่เพื่อนเหมือนกับเอ็นมันเล่นด้านล่างเยอะมากเลยทุกคน อันเนี้ย คือแบบว่าเล่นฝั่ง offlane หรอ แวนสู้กับฮายาเตะ โอเคตูเลนก็ลงมา เหมือนกับเขาจะสลับแล้วหรือเปล่าเพราะว่าป้อมบนแตก แต่แวนยังไม่นี่นะแวนยังไม่กลับนะฮะ เรากลับบ้านก่อนเลย แล้วก็ช็อตนี้ขึ้นบนครับไปช่วยแวนแวนช่วยทันไหมเนี่ย ช่วยทันไหมเนี่ย เหมือนจะโดนล้วงอุ้ยโอเค ไม่ทันนะครับกันป้อมไม่ทัน โอเคเอาคีปก่อนเลย ตึ๊บเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรเอากูฟิกตีอันติปึ๊บปึ๊บ รักเพื่อนไอหมอนี่รักเพื่อน รักเพื่อนเดินไปโดนไปหนึ่งแล้วก็ ตูเรนยังไปได้น่าจะฟิกนะช็อตเมื่อกี้ ได้ตังค์อยู่87 บาท เท่ากับว่าเราได้มา2ตัว ฟรีๆปึ๊บ ป้อมบนแตกแล้วเหลือป้อมล่างกับกลาง มูลาด ดักได้ไหมเอ่ย มูลาดอยู่กลางนะครับเขาอาจจะต้องมารับบน โอเคได้นก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมูลาดไม่มาครับช็อตนี้มูลาดไม่มาก็เราก็เอาสุดดิ เอาป้อม2เลยนะเนี่ย หรือดัก มีใครมาปะไม่มีอุ้ย แน่มา2พี่ไปละ มูลาดอยู่กลางครับ นั่นแน่มันเห็นเราแล้ว อะไรอะไรใจเย็นใจเย็นมูลาดใจเย็น วงนี้มันก็น่ารำคาญเหมือนกันนะ ตีไม่ถึงกดตีไม่ถึงนะฮะจะตีดีสุดท้าย โอเค เพื่อนเราไม่มีฟิกอะ โอ้ไม่ได้คีปด้วย ปาไกลเกินยุ้ย ระวัง Dark Slayer แต่ว่าเราดักมูหลักนาคอส ดักนาคอสเลยโอ้ซิปมาว่ะซิปมาว่ะทุกคน นั่นแหละดัน โดนมัน stun อยู่ มูหลามันลงล่างอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม มันสลับไปสลับมา ปึ๊บ โอเค ป้อมล่างจะแตกไหมเอ่ยเราต้องลงล่างเหรอเพื่อนเราต้องลงล่างเหรอเนี่ย โอ้ข้างบนนาคอสก็ดันแต่ว่าเราลงล่างไปรับมูลาดแล้วข้างบนล่ะ เอาละ ช็อตนี้ต้องให้ป่าไปรับแล้ว ปึ๊บด้านอ้าวตึ๊บตายดิอย่างเงี้ยเพื่อนเรามาเพียบเลยน้องไม่รอดอยู่แล้ว ไม่รอดอยู่แล้วครับอะไรมาให้กูคิวหรออ้าว คิวฟรีอ้าวเราป้อมกลางเพื่อนเรามานี่กันหมดเลย เพื่อนเรามานี่หมดเสียกลางเสียเชิงกลางนะฮะ อย่ารับ2เวฟก็เลยเสียกลาง ไม่เป็นไร เรารวยอยู่อันเนี้ย ยังไงไอซิป เอาว่ะแล้วเพื่อนเราอ้าวดึงมาได้ดึงซิปมาได้ช็อตนี้ตัน1ที ขอ ฟิกตีเลยอ้าวฟิกตีเลยอะไรตูเลน แล้วช็อตนี้นาคอสตันตีตีตีเรียบร้อยครับผม 5-0 เรียกได้ว่า cplay เก็บตกครับอันเนี้ย นักเก็บตกมาแล้วจ้า <laughs> ออกคีเลยครับเขามีแต่ตัวบางๆนะมูลาดอย่างเงี้ยโดนคีเราไปสัก2ทีนี้คือร้องไห้อะ เราขอแค่คอมโบทีเดียวตายได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ดันไหมครับ red buff มีไหมโอเคมี red buff อยู่ นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่กูไม่เอาก็ได้มากันขนาดนี้กูไม่เอาก็ได้ เอาคลิปเล็กแทน <laughs> ขโมยคลิปเล็กแทนเอาดิ ได้มาละ1โจมตี Dark Slayer และนาคอสครับช็อตนี้นาคอสตายอีกแล้ว เราไม่มี flick อีกแล้วถ้าเกิดเรามี flick นี่คือยังเล่นสไปได้นะขอทุบหน่อย โดน skill มันแต่ว่าไม่ โดนยุ้ยโดนยุ้ยดิยุ้ยพี่ก็แรงเหมือนกันบอกแค่นี้แหละ 5-0 ครับสกอร์เรา เขาไปเอียงขวาแล้วก็เอา red เลยถ้าเขาเอียงขวาแล้วอะ ตีตีตีครับ red buff มาเป็นของเราอันแน่มีวิ่งตามมีวิ่งตามอันแน่ skill มาด้วยโอ้โหไอหมอนี่ซิปวิ่งมาข้างหลังนะทุกคนเราเลยไม่สู้นะครับ ถ้าเกิดไม่มีซิปเมื่อกี้พุ่งใส่แม่งเลย เพื่อนเราตี dark มาโซนก่อน โอเคได้ dark แล้ว ดึงฮึบไม่โดน ต่อครับทุกคน ปึ๊บไปดันบนต่อ ตอนนี้เหมือนจะได้คุมเกมนะทีมเราแต่ว่าไม่ได้กดขาดมากนะฮะ เอาละได้คีปมาแล้ว ต้องรีบจบเปล่าเพื่อนฝั่งตรงข้ามมัน late โหดกว่านะมีซิปมีฮายาเนี่ยมูลาดคือตัวมัน late ทั้งนั้นเลยอ่ะถ้าเราจบไม่ได้นี่ late game เราก็ ร้องอยู่นะ ตูเลนอย่างเงี้ยแรงมาก ขอป้อมได้ป่ะเพื่อน แล้วเราขอป้อมตี มีคนเนียนดันล่างแล้วเพื่อนเราปล่อย dark ไปก็เลยไม่มี creep นะฮะ ปึ๊บ เอาละ ตรงกลางไหมเพื่อนป้อมกลาง บีบเขาไป บีบเขาให้เข้าป้อมไปให้หมด ฝั่งเขาไม่มีตัวเคลียร์ creep ด้วยนะ มันเป็นตูเลน ซึ่งเงยหน้ามาก็อาจจะโดนแก๊กดึงได้ เราไปดันครับ รอบู ตี ขอเพื่อน เพื่อนให้ว่ะ แล้วเพื่อนให้ช็อตนี้ แล้วยังไง ช็อตนี้ ตี ตี อ้าว ได้มาอีก1 6ตัว เพื่อนดึง โอ้โห ไม่โดนนะครับ อ้าว มูหลาดทุบไม่โดน โอ้โห ไปละ ฟิกเลย เรียบร้อย 7 ตัวนะครับ บอกแล้ว cplay เก็บตกนะเนี้ย นักเก็บตกในตำนาน ฆ่าได้2ตัวแล้ว แวนตาย ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ปะ เพราะว่าเราต้องรีบเล่นอ่ะ เดี๋ยวเลทไปแล้วจะแย่ 7-0 ครับ ตอนนี้ถ้าเกิดเราตายคือโดน shutdown นะ เราเจอไฮยาเตะอยู่เดี่ยวๆทีไรไม่มี flicker ทุกทีเลยนะครับ เสียดาย ถ้ามี flicker เรายังแบบ flick ไปเอาได้ ยังไงดีเพื่อน รอรวมตัว แก๊กไปยืนอะไรตรงนั้น แก๊ก แก๊กไปยืนตรงนั้นทำไมมันน่าจะมาเอามังกรนะเพื่อน ดักครับ มีป่ะ นาคอสพุ่งมาตีที ตีมังกรที ยังว่ะทุกคนนิ่งกันหมดเลยว่ะ แมปเงียบมาก เปิดให้เลยมา ลากมา มาเพื่อน ตีมังกรกันเถอะ เอา damage อ้าว แล้วแก๊กตาย โอ้ my god โอเค ได้มังกรอยู่ ไอ้มูหลาดมันดันล่างว่ะทุกคน มูหลาดเขาจะเอาล่างให้ได้เลยว่ะ ปึ๊บ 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 มีใครมากันบนไหมนะคอสอยู่ล่างมูหลาดอยู่กลาง อ้าว กูดัน แล้วตี อันติ ตี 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 ตีต่อ ตีต่อ เรียบร้อย double kill โอ้โห ดูความแรงนะผู้ชมครับ เงินนำความแรงนี่คือแรงจัดเลย แล้วเมื่อกี้ดันโดนด้วยนะ คือดันโดนแล้วมันความเร็วในการโจมตีจะเยอะขึ้นเยอะเลยนะครับ สำหรับตัว wiro ดันโดน skill 2 ดันโดน 1 ตัวบวก 10% นะ ถ้าเกิดดันโดน 2 ตัวบวก 20% น่าจะใช่นะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วมันสูงสุดแค่ 2 ตัวนะครับ ก็คือดันได้แค่ 2 ตัว เฮ้ย มูหลาดกูทุบ โอ้โหสาบฟิกด้วย โดนมาสแลชก่อน ติดตัน อุตส่าห์สไลด์ไปแล้วก็ฟิกตีกะจะอันติแล้วก็ดันไปให้เพื่อนนะครับ โอเค ตีไม่ทัน เอาไงดีเพื่อน เพื่อนดึงโดนปะ ต้องรอแก๊กดึงโดนเหรอนี่ ดาร์กเอาไม่ทันแล้วเพื่อน เอาไง เอาไงกัน ตอนนี้ก็ 14 นาทีนะครับ ต้องรอก๊อตหรอ ถ้ารอก๊อตเราจะเล่นยากมากเลยนะทุกคน ก็ตีตีตี ปึ๊บปึ๊บ อันนี้เล่นแบบว่าโคตรรัดกุมทุกคนเราไม่ยอมขอบูนะเพื่อน เราต้องใช้ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยมันเปิดกูง้างอันติ กูง้างอันติแล้ว โอ้โห ไม่ทัน ยังอยู่ครับ มี2ชีวิตไง กูมี2ชีวิตแค่นั้นแหละ แล้วกู ตีป้อม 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 เอาแค่ป้อมพอไหมเพื่อน เอาแค่ป้อมพอไหม ฝั่งข้ามไม่ตายเลยอ่ะ เราตายไป2เพื่อน ถอยเร็ว ถอยเร็ว รีบเลย โอ้โห ฟิกมา ฟิกมาสับ โอเค ได้อยู่ หลังเจ็บ หนีได้หมดเลย เอาก็เราโดนเปิดอ่ะเพื่อน <laughs> เราโดนเปิดแล้วก็แบบง้างอันติยังไม่ทันทำอะไรเลย ล่วงเลยครับ ฟิกไม่มีด้วย สวยแล้ว สวยแล้วครับท่านผู้ชม ค่า 90 แต่ว่า เลทจนก็อตสเลเยอร์แล้วตายอีกหนึ่ง โอ้โห มูลาด แรงแล้วอ่ะ อ้าว อะไรครับ ตีหนึ่งทีก็ไม่ได้หรอ ไม่ได้บูหรอ เสียดายว่ะ ช็อตนี้น่าตัดบูนาคอสได้นะครับ แล้วเพื่อนเราโดน เราเคลียร์กลางก่อน แล้วเรามี flicker พูดแค่นี้แหละ โอ้โห มันได้แล้วว่ะ งานเข้าเกมจะพลิกปะเนี่ย เหมือนเกมจะพลิกท่านผู้ชม ดักครับ ต้องเล่นดักแล้วอ่ะทุกคน คือเราฆ่าได้หมดเลยนะ นาคอส มูลาด ฆ่าได้หมดเลยอะครับ ตูเลน อย่างเงี้ย ถ้าเกิดมาอยู่เดี่ยวๆ ฮายาเตะ แต่ฮายาเขาน่าจะอยู่กับซิปนะ แล้วยังไงครับ โอ้โห มาว่ะ ดันไปด้านหลัง โอเค ขอเลสเลย ขอเลสเลยช็อตนี้ อันแน่ เสร็จเรา ตัวเรามันกดตีแล้วโดดข้ามขื่อได้นะครับ เผื่อใครไม่รู้ เฮ้ย ต้องไปมีคนไปช่วยแก๊งนั้นน่ะ เพื่อน เพื่อน ต้องไปช่วยแก๊งนั้นน่ะ แก๊งมันเคลียร์ไม่ไหวนั่นน่ะ นั่นแน่ มาสับด้วย มูลาด นาคอยกับมูลาดมาว่ะ เราไม่เสี่ยงดีกว่า มาดักใกล้ๆเพื่อนหน่อย เผื่อเพื่อนจะมาช่วย โอเค ช็อตนี้ นาคอส เฮ้ย ทำไมนาคอสเจ็บ นาคอสเจ็บเฉย แล้วมูลาดมา กูตัน กูตันต่อ ตี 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 แล้วดัน โอ้โห เพื่อน อ้าว มีชีวิตหนึ่ง มีชีวิตหนึ่ง กูไปละ กูไปละ เพื่อนมาช่วยทัน แล้วเพื่อน เพื่อนจะตายเพื่อน โอ้โห นาคอสมันได้ว่ะ กูทุบ ตึบ หายเลย ทุกคนดูความแรง เอาว่ะ เฮ้ย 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 อะไรเนี่ย กิ้งมาเลยว่ะ ดูความแรงดิ ทุบทีนาคอสหาย <laughs> แล้วขวาได้ไง ได้ป้อมเลย จบเลยเพื่อน จบเลย ถ้าจบได้จบเลย แต่ว่าเราไปช่วยไม่ได้นะ เปลี่ยนก่อน อึ๊บ เป็นเคียวก่อนดีนะ ก่อเกิดเราได้แล้วนะครับ ไม่งั้นตายนะ เสีย2ชีวิต โอ้เพื่อนจบไม่ทันนะครับเมื่อกี้เราไปขัดไม่ได้เพราะว่าเลือดหมดถ้าเกิดเราเข้าไปเราอาจจะตายเอง แล้วก็ฝั่งตรงข้ามมีตูเลนคอยกันอยู่ด้วยเอ้าตายหมดงานเข้าอีกแล้ว มันมาแล้วด้วยปึ๊บมาดิ ไม่ได้ไม่ได้มันติดสโลนะครับ กูดักปะดักได้ปะ อันแน่เฮ้ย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 อะไรเนี่ย เอาหูมันกดดันมันกดดันจัดเลยเพื่อนเราต้องไปรีก่อนช็อตนี้มีแค่เคียวอ่ะ มีแค่เคียวอ่ะเพื่อนเคลียร์คีปได้ปะ เคลียร์คีปทีอีสปอร์ต จะแพ้จริงเหรอเนี่ยทุกคน เอาว่ะแล้วอย่าทุบไปหนึ่งทียัง เพื่อนโจมตีปะโจมตีปะตูเลนแรงแล้วเนี่ยทุกคนปาทีเดียวคือ2ข้อ ตึ๊บตึ๊บ ตูเลนปา skill 1ทีเดียว2ข้อนะครับ โอ้ยสับล้านติโอ้โหเมธเมธมึงถอยเลยเมธ เรียบร้อย เข้าแหลมเกินช็อตนี้ มันตัวมันวุบวับเร็วนะครับฝั่งนู้นน่ะ นาคอสมูลาดฮายาเนี่ยตัวนินจา เดี๋ยวเตรียมเปลี่ยนของเลยทุกคน ก่อเกิดยังใช้ไม่ได้นะครับเผื่อต้องเปลี่ยนเร็วปึ๊บ เฮ้ยใจเย็นทุบโอ้โหไม่ได้ งานเข้าแล้วว่ะต้องรอ ยุ้ยเกิด ซึ่งดะเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนดึงโดนแต่ว่าเรากันป้อมก่อนขอไปกันป้อมก่อนครับ เดี๋ยวป้อมแตก โอเค จึ๊บ เอาละ12 วินาทีครับ Dark Slayer จะเกิดซึ่งไอฮายามเฮ้ยมันอยู่บนกันนะเนี่ยมันอยู่บนกันแล้วนะเราดักได้ปะ กูดักตรงนี้แล้วกันอุ๊ยมีลำแสงมา มีวงแหวนมาเอ้าอะไรตูเลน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 อะไรครับอะไรใจเย็นกูมีเคียวกูมีเคียวอยู่กูไปก่อนละ ไปก่อนละเดี๋ยวดันซ้ายให้กันซ้ายให้เพื่อนแม่งเสียเคียวจริงด้วยทุกคน ปื๊บดันตีตีทัดโอเคได้อยู่ ก่อเกิดเราใช้ได้แล้วนี่นาทุกคน แม่งแรงจัดตูเลนเมื่อกี้มันดักเรา โอเคก่อเกิดอีกรอบนึงแล้วก็เตรียมสลับเคียวนะครับ 10-0-1 สกอร์ตอนนี้ เสียดายเมื่อกี้ไม่ได้ตูเลนนะ มันแรงไปนะครับ แล้วก็นาคอสตายช็อตนี้โอ้โหสวยงาม ตีเลยตีเลย ไม่ใช่ละเอาว่ะนาคอสบอกว่าไม่ใช่ละมึงไม่ใช่ละเอา ยังไงช็อตนี้ อย่าบอกนะโดนแก๊กดึง เพื่อนเพื่อนเอาต่อดิเพื่อนเฮ้ยเพื่อนไปดันว่ะเราเอาครับเราเอาเพื่อนมาช่วยตีหน่อยไหม carry บอกว่าไม่เอาครับ carry ไปช่วยไปตีคน carry บอกตีคนโอเคได้ dark มาครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับไปรีสักรอบหนึ่งนะทุกคน รีดีป่ะหรือมัน มีรีเลือดป่ะวะ ปึ๊บปึ๊บ หรือซื้อไอ้นั่นดีหินเขียว แต่เพื่อนเขาจะบวกว่ะทุกคนถ้าเรากลับไปไม่น่าทันนะ ไม่เป็นไรมี2ชีวิตอยู่เอ้ยมูลาดกูมาปั๊บเรียบร้อย cplay นักเก็บตกบอกเลยกูดันไปขอดฟิกตีอันติตึ๊บสวยงามจัดๆแล้วเรามี2ชีวิตเอาเลยเพื่อนตามสบายกูมีชีวิตหนึ่ง <laughs> แล้วกูเปลี่ยนเคียวด้วย <laughs> กูเปลี่ยนเคียวด้วยมาดิ ตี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 เรียบร้อยครับ 13-0 นะตานี้ โอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนั่นเองนะ มาดูสกอร์กันหน่อยว่าเป็นยังไง รู้แต่ว่าเรา13ตัวเมื่อกี้มองอยู่ก่อนจบ 13-0 ด้วยไม่ตายเลย ไร้พ่าย MVP อ้าวบวกเท่าไหร่นะตอนนี้ อันดับฮีโร่จะบวกเท่าไหร่นะ คือไม่ตายเลยไงทุกคน 89 นะครับคะแนน โอเคไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าขอตัวลาไปก่อนไปก่อนละบ๊ายบาย
รับสปอนเซอร์และงานถูกกฎหมายทุกชนิด